เอโย what's up สวัสดีครับผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะวันนี้นะฮะจะพามารีวิวรถเข้าใหม่ 1 คันนะครับ ลูกค้าเป็นรุ่น GPX Legend 200 นะฮะคันนี้แต่งมาสวยๆ เฟี้ยวๆเลยนะฮะอย่างแรกเลยนะฮะดอกยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานนะฮะยางเป็นยางลายฟันเลื่อยนะครับผม ไฟหน้าแต่งนะสวยๆแบบนี้เลยเป็นไฟหน้า LED นะครับลูกค้าคันนี้ได้มาเป็นระบบดิสหน้าคู่นะเครื่องยนต์ฝั่งนี้นี่สะอาดกริบเลยนะฮะ200 cc นะเป็นระบบคาบูนะฮะท่อนะฮะเป็นท่อแต่งออกคู่เลยนะครับผมรถสวยสภาพดีมากๆเลยครับลูกค้ารถแบบ จัดเต็มนะฮะรถสวยมีทรงจัดทรงมาให้เรียบร้อยนะฮะ คันนี้ตัดท้ายยูมาให้แล้วนะมีไฟเลี้ยวในตัวนะฮะโซ่สเตอร์นี่สะอาดกริบเลยครับผมเครื่องยนต์ฝั่งนี้นี่สะอาดมากๆเลยทางร้านตรวจเช็ค service พร้อมขับขี่ใช้งานนะฮะมีเล่มเอกสารพร้อมเลยนะครับผมเจ้าคันนี้นะหากใครสนใจนะฮะผมเปิดเสนอราคาเพียง 35,900 บาทเท่านั้นเองนะฮะหากใครสนใจนะมาดูตัวจริงได้ที่นนทบุรีครับวงเวียนพระราม 5 เลยช่องทางการติดต่อของผมอยู่ด้านบนเลยครับ